เรามาทำความรู้จักกับศาสนาพุทธกันเถอะ ไป
ศาสนาพุทธเป็นหนึ่งในศาสนาสำคัญของโลกที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 2,500 ปี กำเนิดขึ้นในดินแดนชมพูทวีปหรืออินเดียโบราณ โดยมีจุดเริ่มต้นในแคว้นมคธ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอินเดีย บริเวณใกล้กับประเทศเนปาลในปัจจุบัน จากจุดกำเนิดเล็กๆ ศาสนาพุทธได้ค่อยๆ แพร่ขยายออกไปสู่ภูมิภาคต่างๆ ผ่านการเดินทาง การเผยแผ่ และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม
พระพุทธเจ้า หรือเจ้าชายสิทธัตถะแห่งศากยวงศ์ประสูติเมื่อราว 563 ปี ก่อนคริสตกาล ณ สวนลุมพินีวัน ระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ พระราชบิดาของพระพุทธเจ้าคือ พระเจ้าสุทโธทนะ ส่วนพระราชมารดาคือ พระนางสิริมหามายา โดยพระนางสิริมหามายา สิ้นพระชนม์เพียง7 วัน หลังประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนประสูติพระนางสิริมหามายา พระมารดา ทรงพระสุบินว่า มีช้างเผือกเชือกหนึ่ง ถือดอกบัวเข้ามาในพระครรภ์โหราจารย์ทำนายว่า พระโอรสที่จะเกิดขึ้น จะเป็นมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อถึงกำหนด เจ้าชายสิทธัตถะได้ประสูติท่ายืน และเมื่อทรงก้าวลงพื้น ก็มีดอกบัวผุดขึ้นรองรับพระบาททุกก้าว พระองค์เสด็จย่างไป7 ก้าวและเปล่งพระวาจาเป็นพระดำรัสแรกว่า เราเป็นผู้เลิศ เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุด การเกิดครั้งนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย
เมื่อเติบโตขึ้นเจ้าชายสิทธัตถะได้รับการเลี้ยงดูอย่างสุขสบาย ได้เรียนศิลปวิทยาการทั้งการปกครองและการรบ จนเป็นที่ยอมรับว่าเก่งกล้าสมเป็นกษัตริย์ผู้สืบราชบัลลังก์ ต่อมาเจ้าชายอภิเษกสมรสกับพระนางพิมพาหรือยโสธรา และมีพระโอรสชื่อว่าราหุล แต่แล้วเมื่อพระชนมายุ 29 ปี เจ้าชายได้เสด็จออกนอกพระนคร และได้พบสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช สิ่งเหล่านี้ทำให้เจ้าชายตระหนักว่า ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์และความไม่เที่ยง พระองค์จึงตัดสินใจสละความสุขในวัง ออกบวชเพื่อแสวงหาหนทางแห่งความพ้นทุกข์ พระองค์เสด็จไปศึกษากับครูผู้มีชื่อเสียงสองท่าน แม้จะฝึกถึงขั้นสูงสุดของสมาธิทั้งสอง พระองค์ก็ยังเห็นว่านี่ไม่ใช่ความหลุดพ้นที่แท้จริง จึงเสด็จออกมาและหันมาบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างหนัก ทรมานร่างกายด้วยการอดอาหาร และเพียรภาวนาอยู่นานถึง 6 ปี จนร่างกายซูบผอมเกือบสิ้นพระชน แต่แล้วพระองค์ก็ทรงเห็นว่าการทรมานตนไม่ใช่หนทางที่ถูกต้อง จึงเลิกแนวทางนั้นและหันมาปฏิบัติทางสายกลาง
ศาสนาพุทธมีคำสอนที่ถ่ายทอดผ่านคัมภีร์ต่างๆ ซึ่งถือเป็นแหล่งความรู้และแนวทางการปฏิบัติสำคัญของผู้เลื่อมใส คัมภีร์หลักที่สำคัญที่สุดคือ พระไตรปิฎกหรือติปิฎกะ แปลตรงตัวว่าตะกร้าสามใบ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามหมวดใหญ่ได้แก่ พระวินัยปิฎก พระสูตรปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก พระวินัยปิฎกเป็นส่วนที่รวบรวมกฎเกณฑ์และข้อปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้การดำรงชีวิตในวัดและชุมชนสงฆ์เป็นไปอย่างเป็นระเบียบ พระวินัยปิฎกสอนเรื่องการรักษาศีล การปฏิบัติหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์และข้อห้ามต่างๆ ซึ่งช่วยให้ผู้ปฏิบัติสามารถฝึกฝนจิตใจให้มีระเบียบและมีความสงบ
พระสูตรปิฎกเป็นส่วนที่รวบรวมคำสอน บทเทศนา และเรื่องราวต่างๆ ของพระพุทธเจ้า ซึ่งมุ่งสอนให้ผู้คนเข้าใจความจริงของชีวิต การดับทุกข์ และวิธีพัฒนาจิตใจให้เป็นอิสระ พระสูตรปิฎกมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่หลักธรรมแก่ประชาชน ทั้งเรื่องความเมตตา ความกรุณา และการใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต พระอภิธรรมปิฎกเป็นคัมภีร์เชิงวิเคราะห์อย่างละเอียด เกี่ยวกับธรรมชาติของจิตใจ และปรากฏการณ์ต่างๆ ในโลก พระอภิธรรมมุ่งเน้นการศึกษาเชิงลึกทางจิตวิทยาและปรัชญา ผู้ศึกษาจะเข้าใจโครงสร้างของจิต การเกิดขึ้นของความคิด อารมณ์ และความทุกข์ เพื่อให้สามารถพัฒนาปัญญาและบรรลุความสงบอย่างแท้จริง นอกจากพระไตรปิฎกแล้ว ยังมีพระสูตรอื่น ๆ ที่สำคัญเช่น มหาปรินิพพานสูตร ซึ่งบรรยายเหตุการณ์การปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ธรรมปัตถัตถกถา ซึ่งเป็นคัมภีร์สรุปข้อปฏิบัติ และสุตันตปิฎก ซึ่งรวบรวมคำสอนเฉพาะเจาะจง ทั้งนี้คัมภีร์เหล่านี้ช่วยให้ผู้ศึกษาสามารถเข้าถึงหลักธรรมได้หลายมิติ ทั้งในเรื่องการปฏิบัติ การศึกษา และการพัฒนาจิตใจ
หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พระสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธศาสนา ได้มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เกี่ยวกับพระธรรมและพระวินัย ทำให้เมื่อเวลาผ่านไปจึงเกิดการจำแนกออกเป็นหลายนิกาย โดยในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่2มีการบันทึกว่าพระพุทธศาสนาแตกออกไปมากถึง 18 นิกาย แต่เมื่อเวลาล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบัน นิกายใหญ่ๆของพระพุทธศาสนาที่คงอยู่และมีผู้ปฏิบัติอย่างแพร่หลาย เหลืออยู่เพียง2นิกายสำคัญ ได้แก่เถรวาทและมหายาน พระพุทธศาสนาเถรวาทหรือเถรวาดา หมายถึงคำสอนของพระเถระ ถือเป็นการสืบทอดคำสอนดั้งเดิมที่ใกล้เคียงกับยุคพุทธกาลมากที่สุด พระพุทธศาสนาเถรวาทยึดหลักพระไตรปิฎกฝ่ายบาลีเป็นสำคัญ มุ่งเน้นการปฏิบัติด้วยศีล สมาธิ และปัญญา เพื่อดับทุกข์และบรรลุพระนิพพานด้วยความเพียรของตนเอง ปัจจุบัน นิกายนี้แพร่หลายอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นไทย ศรีลังกา เมียนมา ลาว และกัมพูชา พระพุทธศาสนามหายาน หรือมหายานา หมายถึง ยานใหญ่ มีแนวคิดว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพียงเพื่อความหลุดพ้นของตนเองเท่านั้น แต่ควรเสียสละเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เข้าถึงความหลุดพ้นไปพร้อมกัน มหายานจึงเน้นบทบาทของพระโพธิสัตว์ ผู้ที่ตั้งปณิธานจะยังไม่บรรลุพระนิพพาน จนกว่าจะช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ด้วย พระพุทธศาสนามหายานแพร่หลายอย่างกว้างขวางในเอเชียตะวันออก เช่น จีน ญี่ปุ่น เกาหลี และเวียดนาม โดยมีคัมภีร์เพิ่มเติมเช่น พระสูตรมหายาน ที่ขยายคำสอนด้านความเมตตาและการบำเพ็ญโพธิสัตว์
หลักธรรมในพระพุทธศาสนามีความหมายกว้างและละเอียดทุกแง่มุม เนื่องจากพระพุทธองค์ทรงประกาศพระศาสนาอยู่ยาวนานถึง 45 ปี แสดงธรรมแก่ชนเป็นจำนวนมาก หลายหลายหมู่คณะและสถานการณ์ จึงทำให้มีหลักธรรมแตกแขนงเป็นจำนวนมาก แต่ทั้งหมดสามารถสรุปได้ว่า หลักธรรมคือคำสอนอันเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา ที่ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตไปสู่ความพ้นทุกข์ หัวใจสำคัญของหลักธรรมในพระพุทธศาสนาคือ อริยสัจสี่อันเป็นความจริงอันประเสริฐเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ และเป็นหลักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้คือ 1. ทุกข์ ความจริงที่ว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ ความเกิด แก่ เจ็บตาย พลัดพรากจากสิ่งรัก หรือประสบกับสิ่งที่ไม่ต้องการ ล้วนจัดเป็นทุกข์ 2. สมุทัย สาเหตุแห่งทุกข์ คือตัณหา ความอยากไม่รู้จักพอ ความทะยานอยากทั้งหลายที่ผลักดันให้มนุษย์เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ 3. นิโรธ ความดับทุกข์ เมื่อดับตัณหาได้ก็ย่อมดับทุกข์ได้ นำไปสู่ความสงบและความสุขแท้จริง 4. มรรค หนทางแห่งการดับทุกข์ คือมรรคมีองค์ 8 ได้แก่ เห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ กระทำชอบ เลี้ยงชีพชอบ พยายามชอบ ระลึกชอบ และตั้งจิตมั่นชอบ ความสำคัญของอริยสัจสี่คือ เป็นคำสอนที่ครอบคลุมทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ชี้ปัญหาและวิธีแก้ที่ตรงจุด เน้นว่าปัญหามนุษย์แก้ได้ด้วยปัญญาและการปฏิบัติ และเป็นความจริงที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย พิธีกรรมกับศาสนาเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เนื่องจากพิธีกรรมถือเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยให้ผู้ศรัทธาสามารถปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาได้อย่างเป็นรูปธรรม สำหรับพระพุทธศาสนา พิธีกรรมไม่เพียงแต่สะท้อนความเคารพศรัทธาต่อพระรัตนตรัย หากยังเป็นแนวทางในการฝึกจิตใจ เสริมสร้างสติ สมาธิ และปัญญา อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของผู้คนในสังคมให้อยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข พิธีกรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ ๆ ดังนี้ 1. พิธีกรรมที่เป็นพุทธบัญญัติ พิธีกรรมประเภทนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงวางหลักเกณฑ์และบัญญัติไว้เพื่อให้พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติตาม ถือเป็นรากฐานสำคัญของพระพุทธศาสนา ตัวอย่างเช่น พิธีบรรพชา คือพิธีบวชเป็นสามเณรเพื่อเริ่มต้นการฝึกตนในพระธรรมวินัย พิธีอุปสมบท คือพิธีบวชเป็นพระภิกษุอย่างสมบูรณ์ พิธีเข้าพรรษา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระสงฆ์อยู่จำพรรษาในวัดตลอด3 เดือน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงกำหนดไว้ เพื่อฝึกตนและศึกษาพระธรรมอย่างต่อเนื่อง 2. พิธีกรรมที่เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและสังคม พิธีกรรมประเภทนี้เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นตามวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวพุทธ เพื่อสร้างความศรัทธาและความผูกพันในชุมชน ตัวอย่างเช่น พิธีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้แก่ วันมาฆบูชา ระลึกถึงการประชุมพระอรหันต์ 1,250 รูป วันวิสาขบูชา ระลึกถึงวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า วันอาสาฬบูชา ระลึกถึงวันแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร วันออกพรรษา ซึ่งสิ้นสุดการจำพรรษาของพระสงฆ์ พิธีกรรมทางสังคม ได้แก่ การทำบุญตักบาตร การถวายสังฆทาน การฟังธรรมเทศนา การเวียนเทียน รวมทั้งพิธีมงคล เช่น งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลสมรส งานทำบุญวันเกิด และพิธีอวมงคล เช่น งานศพ การสวดอภิธรรม และการทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับ นี่คือภาพรวมสั้นๆของศาสนาพุทธ ตั้งแต่ประวัติ คัมภีร์ หลักธรรม นิกาย และพิธีกรรมของพระพุทธศาสนา หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจ และเห็นคุณค่าของศาสนาพุทธมากขึ้น ขอบคุณที่รับชมครับ